ແລະເລກ10ແມັດນນລກເ10ມັດນນາແດງຍາວູເຫີນອາຍັດອຮອນັແມັດນແມັປາຍແລ້ນາະ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนเที่ยงมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงกายอาวนเวียนมาพี่แหละบาดนี้พี่น้องเอ้ยหลังจากได้มอบงานไมยให้ทางงานสร้างเฮาพี่น้องเอ้ยได้พูดได้คุยกันวันนั้นแหละเนาะอาจจะสามหมื่นม้หนิพี่น้องเลยเมื่อวานนี้เพิ่นก็มาแล้วเนาะแต่ว่าอ่าเมื่อวานนี้บ่เสียงบ่ได้เข้ามาพีน่น้องเอ้ยอาจจะอ่าตามระดับขั้นตอนเนาะนานๆทีเข้ามาพี่น้นนนนอ,นองเอ้ยอ่าเบิ่งทางสร้างว่าขาดอย่างนี้บ่เชียงจังสิเข้ามาเนาะ แต่ว่ามาเมื่อนี้ก็อ่าทางสร้างก็อ่าไปเบิ่งนํากันว่าอุปกรณ์ขาดหยังแน่พี่น้องเอ้ยเนาะได้ถามเบิ่งนํากันมาฮอดแล้วพี่น้องอยู่อ่ากกน่าจะเป็นกกักวเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยกกักวักไฟนี่แหละนนี่อันนี้มารอบนี้เพิ่นเอาเตียงมาให้ีเพี่น้องเพนก็มานั่งอยู่นี่เนาะอ่าทางประตูของน้องอุทัยพี่น้องเอ้ยป่ะวันนี้พี่น้องเนาะมีแต่ว่า จะอัปเดตเบื้องน้ากันสําหรับทางบ้านเนินซานของทางน้องอุทัยไปกันฮอตสายแล้วพี่น้อยเนาะทางไอ้สางเพิ่นมาน้ากันจักคนพี่น้อยป่ะพี่น้องเนาะอ่ะมากะเห็นประตูโอ้ยมือไหว้เนาะสบายดีเนาะสโอ้โหเหลือห่อนเหนือห่อนเออเออสบายดีเนาะ ป็นน yeah, nice <laughs> okay, sí. ี้ได <type. S 2> uh ้นั่งพุ่มเย็นเนาะนั่งในจัปุ่ตัจับแป๊มนึ่งวันเช้านี่เมนโบนี่เม่นมนเจ้าโบเห็ดอันนี้นะปอชโกมันเมื่อยเดูนยังไงขัดดงเหล่าดึนเหล่าฮะดินเหล่าทำไมอย่าสาสานได้แบบนี้เนาะอดื่มเยอะหล่อยมือเดี๋ยมาอ้าห่างกันมืดเลี้ยวนึงกันกินฮอดอีกได้ ช่างบ่เป็นว้บ่โอตสวยขนาดงามอครับขัดใจเล้อขักแล้วสาวนาอประตูไปเป็นนี่ได้เพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื่อทางช่างได้ยังชูเพิ่นกินประตูเมื่อไหร่ครับพี่นี่ไรเนี่ยไเนี่ยรเนอ่ยเส้นลูกหลานนี่ไปใส่เพื่ออยู่ไหนเพิ่นบ่บ่ จะไล่เแลวนะเนาะคือเกาคือเดิมมาเนอหนูนุมเนาะพอใจเหนียจอี้เลลมลมมาเลยเนาะลมมาเลยจะเบิ่งอยู่บ่อข่าวนะเบิ้งเนะป้าตัอย่งเ้วะอะไอ่เียวม้เลยหม่เป็นเลมแหงเมื่อวานอยู่บ้านนุ่นสันไปเบิดสามลังคาเฮือนเนอะ ơ, anh ta lãi, đất khăn bàn, khăn bóng, anh ok, cho lông mặt ong nơi hưng, đâu. Mày ăn cái bóng ngang. Hm. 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 mưa đấy. Nó. Hm. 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 ข้างเขาเห็นนะอันสร้างบ่โอ้จขากเนาะขักเวัดละมึงเขาก็ว่าสร้างเพิ่นนี่ก็ว่าเพิ่นก็เฮ็ดเบียร์พิมพ์ห้อยเนีเขาจ้างเลือกเพิ่นมาเฮ็ดสร้างแบบว่าเฮ็ดงานบอดีโบกเกียงโบกยอ่าแบบปะละเลยที่เขากระบอกอ่องเพราะว่าเขาเอามาเพราะได้ใช้เพิ่นเขาจ้างเพิ่นเพราะฉะนั้นเขาจ้างเขาก็อยากให้อ่าได้ดีได้งามเล็งานก็เร็วเยอเลี้ยงกันมันเนี่ยหอวยเยอะบายเลย รืตะูไม่บัวนี่ตะปูดอกโดยอันนั้นา,าเป็นอันอุป,ปรกรณ์อะไรแบบสิ่งที่มันขาดตัวเติมน้ำหน่อยนั่นคืออฮา,าแบบนี้เด้อก่อนหน้าฮนะามอบเงินใหนท้ท,ท,ท,นะทั้งอั้งน้องอุทัยครอบครัวแล้วก่อนหนะที่มอบให้ก่อนหนะแบบน้าแหละบนนี้มันมันขาดาส่วนที่เหลือหรือว่าเป็นตะปงตะปูหรือว่าเป็นนอดเป็นลวดมัดส่วนเล็กส่วนน่อยนั่น,นนะเนาะถอเฮาบริจเข้ามา เอาเงินจำนวนนั้นไปซื้อมาให้สร้างเพิ่นเด้อเด้อก็เด้อเออเพราะว่าเฮาแวกมาให้แล้วเนาะอืมมืงชื่อเฮาก็บ่ได้เข้ามาซื้อแหละสร้างคนโทให้ทางน้องเพิ่นไปซื้อก็ได้เนาะบ่แม่นบ่ซื้อมันีออลงอืดีก็ได้เนาะเพราะว่าอ่าเฮาอย่าให้เลือก้เพราะว่นงานมันสิได้เดิน งานมันจะเดินเพิ่งเพื่อเขาบริได so like ้ขามาเขาบริไ so ด so ้ซื so uh, so, uh, ้อมาแบบซี so, so ่งอ่ะแค่แน่แต่เงินจำนวนนั่นแหละเอาไปซื้อเลยแบบีินะงานก็เดินนะกับเขาก็ไปทางอื่นน้ำแบบสิ้งรอบอยู่นั้นไม่าลูกบ่โดยลูกไปไปนอกอยู่ในไม่เขาอยู่ครอบครัวเขา่ลูกสาวโอ้ลูกสาวว่าโอ้อยู่บ้านเพื่อป้าไว้น้ำป้ามีลุงเฮม ไปมีนุ่งเฮิมหยู่บ่าพลเพี่น้อยนุ่งเิมม่แรงมากเลยไม่นี่กลมาครับมันทั้งแม่น้องเปลวสองคนเนาะมีแล้วอามาตั้งหลายรอบยังหมดชักบปเลยเม่แล้วแม่น้องเปลยวมีเฮาเองคือกันย่บอ๋อเรางอไเ่เจ้เดียวเลยเดียวกันเลยงงาม่ได้งอไม่ลด้ เลยเยอะกับมึงกับใจไดเนาะไปบันนีบอกันไปไปบึงสร้างน้ำกันังไปปรตุไปไปนนาะโดยเนี่ยหลอกคนไหวนี่แหละน้ะรถน้องอุทัยนาะไปงานก่อนเจ้าใชเกือบก็ใช่กับบุตรขางนี่มันเที่ยงนะที่แขงันดังไม่ฮันทีดีบันใครเนี่ กันป ay, ั่นดูถีไปนั่นใครแน่ยขันย่างนั่นเจ็บย่างเจ็บเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวมีเดีมีเอาเวลาปั่นยังเมื่อยแล้วโอ้ยดื้อมันนั่นมาพี่น้องเอ้ยดื้อซื้อนามมานามดบกจีเดี๋ยววันนามมาฝากสร้างย่างเนี่ดยเนาะปอาทุกพี่น้องเอ้ยเบิกแน่บ้านนี่ห้างเฮือนกันแบบเต็มแม็กคาราเวลเลยแบบนี้เนาะ สบายดีอ้ะสบายดีเอาสร้างเพื่น้องเนาะสร้างรถน้ำกันจะโคตน้อนี่มาสามมือนีิมาน้ำกันสามมือนีิเนาะเป็นเจ็บท้องบ้าวันเจ็บท้องกินม่งม่วงลายไปจั๊กทอดเออเจ็บท้องเมื่อแต่พฤศจิกานโอ้ยอากาศก็เอ้าฮอตเนาะโอ้ยอากาศฮอนเอ้าโอ้ยอ่ะเพื่อนทางน้องอุทัยพโอ้ยสบายดีกอนละ หนึ่งเข่าหนึ่งน้ามาแล้บ่้องไรเนี่อึ้นยฮะด้เาด่นอ๋อุ้ยเ่หนอยอันน้าในกับยังอยู่บ่หน้ามกินน้ายังยั่างบ่นจเนี่ยอยหน่น้ามาใ่เนาะน้ามัเคี่ยวได้ไห่หมเนท่านฆ่าไก่บ่เนาะนี่นี่เาลมีบ่ ເດືອນອັນເດືອຍໃຫ້ໃຊ້ໄປຊື້ອັນນແນຊືນ້ຳາຫ້ສຊືອາສນຊີก็ດນາະລືືມາພນນນນບານີ້າດດໃຍ່ຍາລວດໂບານີບິ່່ນນ້ຍດ ฮู้รู้เนาะตงกันอือในทุ่มเลยบานนี่ครัอ่าเน้องอ่ะไปซื้อน้ำอันนะน้ำสปอนเซอร์ก็ได้มามใส่ช้างๆเด้อมาบริส้ทธิ์มาไปมาเบิ่งงานน้ำกันบานนี่เนาะเดี๋ยวฝนเรื่อนึงก็เสียงคลอยแพะมักกินนิ่มร้อยเนาะเพิ่นก็ใหญ่นี่

มีครบแล้วน่าเนาะเดือดสารนันนี่น้องว่าอืมอ้าวชั่งห่องกันโมงได้ห้องห้องนี่กั้นพุ่นบ่กั้นข้างในพุ่นบ่กั้นตรงกันข้างในกั้นข้างในเนาะระเบียงระเบียงหนาเนาะระเบียงหนาบ่โดนถ้าทำกั้นตรงนี้ทางเข่ามันสิแคบได้ข้างเข่าเขาไปในกั้นพุ่นไรข้างในพุ่นก็ได้ไง อากั้นไว้ให้เพิ่นข้างในพิ่นแหละเนาะห้องนึงเอาห้องนึงกันกันเอาเอาห้องห้องแบบห้องใหญ่ลูบ่เด้อยัดใส่ผู้นี้ก็แบบใดเนาะนี่มาเบิ่งยังบ่ออกอยู่ด้จักสิเฮ็ดแบบใดให้เพิ่นกันห้องกแต่ว่าห้องก็ต้องสุดอยู่พุ่นอยู่แล้วเพราะว่าห้องครัวนี่ต้องเอามาโซนทางนี้โซนห้องน้ําต่พ่นเด้อเนาะสิคือจ้ะ ตเคือกขึงคนน้อยพวกเกืองแบบตัวไหนที่เอาทุกคนจะฟงแทงอ่อนหล่อไปไหนที่มันจะเป็นยังกันนะจากนั้ต่อไปตรงเป็นหันมันมีห้องหองเข้าไปหันอีกเพราะว่าต่อห้องพุ่นเนาะห้องนอนห้องพุ่นห้องหนึ่งอาจะไล่แบบสันเนาะโดยมาเทากันนี่แต่ห้องนอนห้องนั้นแล้วเทวดาปัดมันมีนั้นงบอีกเขาเทวดอปุ่นเหมือนเดิะอาทิตโดยได้โดย อโอเคเนาะอ้สามารถพี่ก็ได้จะเอ่าเบิ้งกันห้องก่อนเนาะโอส้สิไปเนี่ยไดได้วยบาท <laughs> ถ้ากันห,ออห,อหน้องใหญ่ห้องนึงได้ดนะกีนนะิเนี่ได้ไอ้ในคือกันเนาะอันนี้เอาไว้ห้องนี่เลยห้องใหญ่ไว้ห้องเราแล้วตัวน,นี้กอ็ออกมานี่เห็ดประตูอยู่นี้เนาะแล้วตัวน,นี้เ้าต้องเห็ุประตูประตูยืนประตูยืนหนึ่งสองอย่าน,นี้บ่เอาว่าคืออยูเ่เนาะ ประตูยืนตองห้องห้องนะบ๊อโดยหรืว่าบ๊อคือประตูห้องยืนยืนหนึ่งสองสามสามตันี้แม่นตัวนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงตาอนาคตโอเคนะอนาคตนะโดยอย่าปรอยากนอนคือว่าเขากอตอนนี้เห็นไหมประตูยื่นยืนี่ห้องนึงห้องนึงเมียนไว้ก่อนเนาะโดยเอาเมียนไว้นี่ห้องนึ่งเมียนไว้อนาคตประสาทนโดยเพราะจังใดห้องนอนก็ต้องมีอยู่อีกห้องนึงอยู่นี่โดยถ้าจะมากั้น อ่าต uh, ่อย yeah. ู <Stadium> ่น <ed> ี่คงเป็นไปรรดปแล้วมันจะมันแคบขทางนี้ครับทางนี้ครับเราต้องใส่ใส่ป้องเอียมทางนี้ครับเราต้องใส่เนาะโดยแบบว่าเขาบอกเราต้องใส่โซนนี่นะใส่โซนนี่ขอนโซงอนาคตเพราะว่าจะได้เห็ดหนค่ากระเทือกมุกไปนี่เยอะนะว่ายังมันยังมีแผนในอนาคตโดยมีแต่โซนนี้ใส่บุ้งยืนบุ้งเดียวพอที่เดือกก็เต็มเลยโดยโดยมีแต่ใส่ทั้งหัวกับข้างๆไล่ไปเลยเงี้ยเนาะ มีแต่โชนไปพุ่นลยนะมีแต่พด้เบิงหน้างานก่อนโตเนาะอันนี้ไล่มาเลยเนาะมื้อนี้สิได้เทอยู่บ่อยเทกัเทได้พอนี่แหละกัเทตำําแบบนี่แล้มันเพราะว่าแบบเฮาเทได้เทละหน้อยเด้ออ๋อแบบเพิ่นอันมีมีแปดแผ่นเนาะนีี่กซๆไปหากันฮอตนิดนิดนีด เกี่ยงมาชนะอนี่เลยเลยมัดเล็กอย่างพอได้เทมืออื่นกับเทครั้งนี้บาทนี่เลยเทครั้งนี้ไล่กับแม่นอ่าจังเลข้างในบ่บาทนี่ข้างในเอาดินเอาดินเขาก็ได้ทางในนะแต่จังกอเนาะหรือวันนี้ได้บ่ตัวนี้บ่เยากอกันได้เอาดินเขาเต็มบ่แตกับบ่กับมีดินมีห้องหับเลยเด้อเีอเออเออแล้วก็ยาหมันตัวนี้เลย

หาขัน้ด้านเมนาีเ็เข่อยาเนาะโมเป็นยังไม่ทาซนสต๊กีละเมานี่แล้ว่าเนาะตรงนี้อยู่แล้วนี่เป็นขานแล้วขึ้นทังนี้บ่บ่ขึ้นทั้งหน้าดีกว่าทังหน้าบ่เพราะว่าจังไดก็ต้องได้มากออกอยู่ได้หานเื่อนเราเนี่เนาะก่อนชีดีมางมาต่อเมื่อีดีกันไดบ่ได้ได้ทที่มากแล้วด้เมื่อีดกันไดก่อนเลย แล้วไปที่ขึ้นยู่ก็จะขึ้นตะมัตัวนี้กันใดไม่โขากข้าสาวด้่เสียกันใดทั้นเพราะเพราะว่าชนทั้งนี้เอารถเข้าไปมันถีแคบอีกคือเขาเพราะมันยากเราจังค่อยว่ากันบันไดนะไตกระดุมขึ้นเอากระดุมละวลายอยู่รถกันใดไมมก่อนเนาะโดยเรถกันใดไมมไตก่อนเนาะประตูนี่เนี่ยนี่กระดุมกิ้งขึ้นไปกันอ่ากระดุ้มอะไรเลยเลยเออมันไดจังค่อยว่ากันเอาชุดตัวนี้ก่อนเนาะ

มีแต่ดินแห่อยู่ในผืนแลี่เนาะมันสิหยาดเนาะเวลาเอาดินมาถมส่วนเอาก้อนบ่แห่เห่นี่นะแห่กับทรายนะทรายป้าเลยตัวเน่ยเอาคือป้าเลยถมเลยลอแล้วตัวเลยนะมก็เสียแล้วว่ะจะอะไรเนาะดินซื้อหลายเนาะบ่เอาออกมาก่อนบ่เอาออกมาเลยเรื่เดี๋ยวให้ทางเงินพู้ตู้กับอ่าอายพันยูนนี่เนี่ยพันคนออกมาเลยบ่ดินแพงบ่จีไรก็ต้องซื้อดินมาถมอยู่แล้ว แน่นแ่เลี้ยจีให้ทั้งไถ่เปลือกไถ่นั่นได้เนี่เอาไว้อันเทพื้นเทียงก็ได้นี่นะเลี้ยจีให้พันพืชชวนเอาหลอเปุ๋ยยังอายเฮ็ดงาดไปพืชหลอดโบโบเกลกไม้หลอดนี่นะเดี๋ยวเขาจะให้ทั้งอันโตอันน่าคันบ้างอะชวนดินแห้งกับยอกเด้อเอาแม่แห้งเอาไว้กองไว้นี่เพื่อกองไว้คุณก็ได้พวกม้วนผมเพราะว่าสิเอาดินลงมาลงนี่เด้อ มันใช้งานได้ด้นี่ใช้งานเลยเน่อันนี้เอาเอาต่อมันใช่ไรนะต่อแบบบบนั่นก็บ่ต้องออกก็ได้เอาต่อเฉพาะแบบว่าเอาดูดีนะใช่อนอเนาะจะเคียงได้ดนนรดใครยังชาวดินมาถมอยู่เอาตัวนี้เอาคุณออกไปก่อนเพื่อไว้ใช้งานเทพพืช่่อโอ้ถมใช่นี่เป่าหลังละล้าน แพงในหอยปูนปูนสอบไปเจ็ดสิบปูนแดงนะจดสอบไปเจ็ดสิบพันไปสั่งอนาให้ทางพอน้องตองมือนี่พี่หน่อยแดงอยู่แล้วจูบูนแม่เอานายจูบูนมันไกลเพราะว่าบ่อมันเขตพุ่นกับบริไกลหนะาอ้เอ๊บมีกันบ่มีบ่อกันอยู่บอมีบ่อแต่ว่าเพิ่นแบบว่าเพิ่นทับทรงใช่ไหมปูนแดงสอบไปเจ็ดสิบ แต่ปุ่นเขียวนั่นสอบระหาิถึงแนนอยู่เขนี่แหละันนี้ยังรับอยู่มเมืองมันนด่ไหนี่คล้ายกับ่เนยโดยะบบบนี้เนาะอะ,อะน้ำม,มาเลยเนะเาะเ,เอาไปให้เพิ่นไว้เนาะเมนโอ้คักคักดูเนาะ มันมงี้ยแนวมันกระติกน้าม่ได้มีบ่ะมันไม่มีมาใส่กระติกน้ามเนาะว่าซื้อน้ำก้อนมาให้สงเพื่นกินเพราอยินเนี่ยชวนคุณเนาะไล่มาพี่ เบิ้ัจสอบแล้วอ่ะหาหกสอบเลหาหกสอบอืมอะนะจะใส่ตะกอนอออตัวเนาะขัดบึงน่นโหลดป๊าบบุรมมินสั่นจะกี่จังเมตรได้าาจากบนมาพิดเนี่ยเลขชี้เมตรนี่มันเนี่ยเลขเลขนี่ชี้เมตรนี่เนาะ Bắt Sẽ lên mà nhau của Huyên ai xuống bắt đi Nhau mà lẽ Thật thì đẹp và Huyên lo xì nhẹ nhau của nó Bắt thay là tôi đi ngỏ mà đi mình mít ở sau này cả mít là chết mét sao Chết mét xì xít Mấy chị đấy lấy mét này Mẹn dịch xít tên xít mét Mà ăn cao này là hình ạ Cao này 9 Mà hạt xít nó Cao เพราะว่ามันเจ็ดเม็ดเศ้านะเนี่ยนะอันนี้ค่อยออกมาอีกสามเม็รเด็กกันที่โตที่โตอยู่สิบเม็ดเศร้านะบุกเนาะใกล้ชิฮอตสงการเนี่ยที่ไม่เลย บวกสามนะเนี่ยสามเออสามหมัดในขั้นเดียวเนาะลวดเนี่ยบ้าเอามาอีกสามเนี่ยเดี๋ยวจังอ่าซื้อม,ม,มาเพิ่มดิหมัดกะทันได้นับสิ่งในหัวเราเ้า <laughs> ไอเดียวบ่ไดีน่เดียวเนาะนะเดีอยรูปเป็นล่างเนี่ยมือสองมือกันเป็นขึ้นหลังคาเคานแล้วานแลกกันเนขึ้นหลังคาด้วยเนาะดย บัวูงปลบเทียงแบบแดงว่าชาวบูงนเปนงาเมื่อโบราณโบมันต้อง่ตเสาข้างหน้ากี่นี่เนาะแต่ว่าเสาเดิมมันเปบวูงปลวาจักแม่ยังว่าสูงและเสาหาเม็ดปุ่นอกีเมนตหาสิปป่ทำอะไรกับซีเมนต์เา

มันสดักลงไปคือพวกมันดักแห้งกับบ่งามเอาสําเพื่นนี่ล่ะพอดีเลยจังบึงจังมาว่าน้ํากันฮู้ฮอนเนาะโูดแหละนี่ยังให้เอาอําน้ําบ่ว่าเรอเจ้าก็ อาอนใอ้ชี่อาบน้าอัดเออไว้อาบรถชงเพ่งแล้วมวนนั้นบวชไงยี่ดอกเนาะโอเคนาอเนาะเขาเดินทางกันเริ่มมาเด้อโดยมีแต่ว่าอันเทคานแล้วเขาไปพูดไปคุยบางครั้งอันคนจะเอาดินมาถมตัวนี้ก่อนเนาะ เดีไปถามงเล่ั้้ลาเนละเห็นดูบ้านข้างใครบ้านเนอดมนะทมประมาณจักหลังอ่เป็นซิปเพื่อนเนาะซิปกลัวเพ่นเต็มมาเลยนี่เนาะมันสูงเน่ยสูงใหญ่เหรอเนาะเปลียงหุ่นเอวเป็นเม็ดมี่ใช่เมเ็นเม็ดเม็ดเม็ดปลายเพื่เนาะต่ดแล้ว อันสามปัจเจกอนนี่ก็เลยขายคนมาอีกกิโเมตรสองสามสามห้องเนาะโอเคเส่เนาะแล้วเราจะไปพูดหาคุยกับบนาทั้งดินคนธรรมถมตัวนี้ก่อนเนาะคันทอยขามาหนีแล้วเนาะพลอยขุดเนาะขุดเขานี้เนาะใส่มาหนี้เนาะ บ้านนี na, ้เนาะกลับ hmm. ก่อนั oh, no, no, no. ้นบ้านนี้เด้อามาอัปเดตเนี่ยทางผู้ใหญ่เพิ่นนะครับไปชมเบิ่งน้ำกันเนาะหนูฮอกับตัวยากกระไรหมดเละนี่เนาะหนูเดี๋ยวอันใช้น้องน้อยได้ผู้นึงได้ค่ะไปโรงเรียนไว้เหนือไว้เหนือไว้เท้าเหนือดีแล้วล่ะไปห่มไปเียนเนาะ นะเดี๋ยวที่ไปอันน่าถามทั้งเจ้าของดินก่อนเนาะเอาดินมาถมเขาตัวนี้แหละงานจะได้เดินต่อไปเลยมาในให้ดูบวชเนื้อมาบอกว่ารันให้บวชสมองมอว์มอว์วันนี้บวชแหอันนี้ยวเราดูนี่อ่เนี่ยเรา อจังว่ากันเนาะนี่ก็อ่ะจังละก็จะได้นั่นเห็นรูปร่างอีกฮะเขากลับก่อนเนาะบันนี้เด้อเดี๋ยวจังสิเข้ามาใหม่เนาะโดยอ้ายกราฟก่อน้องเด้อโดยโดยอ่ะเนาะกลับก่อนบันนี้เด้อร์โดยอ่ะยุกไปบันนีร้อยห้าสิบถูกตักแห้งเนาะอืมไปบันนี้เนาะกลับก่อนบันนี้ มากับน้ำอาเมนน้องปิวพี่น้อยเน,ะนาะกับเป็นเป็นมือกล้องให้ที่นี่ไปกราบก้อนบานนี้เนาะอาเป็นปูนกะอาซับจอยไส้ก้อนพี่น้อยการจังเพิ่มเติมอีกเนาะอ,อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะการอาสำหรับทางเคล็ดน้องอุทัยนี่ก็กำลังเริ่มพี่น้อยเนาะบ้านเนรื่องซานแล้วเอาเชิงสีเดินทางไปอันดา ามเบิ้งทั้งเจ้าของดินเอาดินมาถมในก้อนบานในเพียงเนาะไปชมเบิ้งน้ากันพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าคือเดิมเดอ้อผมเป็พี่น้องเนาะต้องขอบุญขอบพุนผมเป็พี่น้องเอฟซีกันเบร์สุขูสุขคนพี่น้องเนาะที่เขามาก,กาติดตามลาา้วก็ที่ฮับสมขิปของบทเสียงตลอดมาพี่น้องเนาะก็ขอให้ผมเปมพี่น้องจุมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดอ้อพี่น้องปาตาจากรโกภยัยเจ็บท้งพวง ทำการทำงานธุรกิจอยังในตอนนี้เพียงเนาะก็ขอให้ดุ้งให้เรื่องใ,ในการที่การงานตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะเนาะไว้มาพบม,มาเจอกันในคลิปหน้าของบุษียออีกต่อไปพี่น้อยสบายดีและสวัสดีพ,พ่อแม่พี่น้องกันเบิร์ตสุขสุขคนเพียงเนาะสบายดี